ในทางพุทธศาสนา ผี หมายถึง เปรต หรือ วิญญาณเร่ร่อน ที่เกิดจากการกระทำกรรมที่ไม่ดีในอดีตชาติทำให้ต้องรับผลกรรมเป็นเปรตหลังจากเสียชีวิตในพุทธศาสนาเปรตเป็นหนึ่งในภูมิของสัตว์ที่อยู่ในสังสารวัฏหรือวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ตามหลักพุทธศาสนาการเกิดเป็นผีหรือเปรตเป็นผลมาจากการกระทำไม่ดี อกุศลกรรม เช่นการไม่เคารพในบิดามารดาการละเมิดศีลหรือการทำความชั่วอื่นๆ เปรตมีความทุกข์ทรมานเป็นอันมากเช่นความหิวกระหายที่ไม่สามารถสนองได้หรือถูกเผาด้วยไฟ เป็นต้น อย่างไรก็ตามพุทธศาสนาสอนว่าการเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆนั้นขึ้นอยู่กับกรรมที่บุคคลได้ทำมาในชาติก่อนหน้าการสั่งสมบุญและการทำความดีสามารถส่งผลให้ไม่ต้องเกิดเป็นเปรตหรืออยู่ในภพภูมิที่ต่ำกว่านี้ได้ความเชื่อเรื่องผีและเปรตในพุทธศาสนานั้นมักจะถูกใช้เพื่อเป็นตัวอย่างหรือข้อเตือนใจในการดำรงชีวิตด้วยความดีและมีศีลธรรม สัมภเวสีหมายถึงดวงวิญญาณที่ยังหาที่เกิดไม่ได้หลังจากเสียชีวิตไปแล้วมักเป็นวิญญาณที่ยังไม่มีที่สถิตอย่างถาวรเนื่องจากยังไม่หมดกรรมหรือยังไม่ถึงเวลาที่จะไปเกิดใหม่ในภพภูมิใดภพภูมิหนึ่ง คำว่า สัมภเวสี มาจากภาษาบาลี สัมภเวสี ซึ่งหมายถึงผู้ที่แสวงหาที่เกิดใหม่หรือหาที่สถิตใหม่วิญญาณสัมภเวสีนี้จะล่องลอยไปตามกรรมของตนเองจนกว่าจะถึงเวลาไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่สอดคล้องกับผลกรรมที่ได้ทำมา สัมภเวสีไม่ใช่ผีหรือเปรตแต่เป็นสถานะชั่วคราวของดวงวิญญาณที่ยังอยู่ระหว่างการเวียนว่ายตายเกิดยังไม่ได้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิใดภพภูมิหนึ่งการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่สัมภเวสีเชื่อกันว่าจะช่วยให้วิญญาณเหล่านี้ได้รับผลบุญและไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดียิ่งขึ้น กรรม หมายถึงการกระทำหรือเจตนาที่บุคคลทำลงไปด้วยกายวาจาหรือใจคำว่า กรรม มาจากภาษาบาลี กัมมะ ซึ่งแปลว่า การกระทำทุกการกระทำที่มีเจตนาไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีจะส่งผลเป็นวิบากกรรม หรือผลกรรมที่ตามมา กรรมสามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภทตามลักษณะของการกระทำและผลที่เกิดขึ้นได้แก่ 1. กายกรรม การกระทำทางกายเช่นการทำร้ายผู้อื่นการให้ทาน เป็นต้น 2. วจีกรรม การกระทำทางวาจาเช่นการพูดโกหกการพูดคำหยาบคายหรือการพูดจาไพเราะ 3. มโนกรรมการกระทำทางใจหรือความคิดเช่นความคิดที่เป็นไปในทางเมตตากรุณาหรือความคิดที่เป็นไปในทางโกรธเกลียด กรรมยังสามารถแบ่งเป็นกรรมดี กุศลกรรม และกรรมชั่ว อกุศลกรรม โดยกรรมดีจะนำไปสู่ผลดีหรือความสุขส่วนกรรมชั่วจะนำไปสู่ผลไม่ดีหรือความทุกข์ หลักกรรมในพุทธศาสนาสอนว่ากรรมคือเหตุการณ์กระทำใดๆของเราจะสร้างผลให้กับเราในอนาคตกรรมเป็นสิ่งที่สร้างความเป็นตัวตนของแต่ละบุคคลและเป็นสิ่งที่กำหนดการเวียนว่ายตายเกิดของเราในสังสารวัฏการกระทำในชาตินี้จะส่งผลต่อการเกิดใหม่ในชาติหน้าหรือผลกรรมอาจเกิดขึ้นในชาติปัจจุบันด้วยเช่นกัน โดยรวมแล้วหลักกรรมเป็นการสอนให้เข้าใจถึงความสำคัญของการกระทำของเราในทุกขณะว่าเราจะต้องรับผลที่มาจากการกระทำนั้นไม่ว่าจะเป็นในทางที่ดีหรือไม่ดีเพื่อเป็นการเตือนใจให้เราเลือกทำกรรมที่ดีที่จะนำไปสู่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต หลวงพ่อเมี้ยนพุทธศิริปราบผีปอบ สมัยโบราณวิชาไสยเวทแพร่หลายทั่วไปมีทุกถิ่นทุกที่อาจารย์ขมังเวทที่อยู่ทั่วไปหาไม่ยากนักวิชาไสยเวทมีอยู่สองสายคือสายขาวกับสายดำทางหนึ่งเรียกสายขาวสายดำสายขาวคือฝ่ายธรรมะสายดำคือฝ่ายอธรรมไสยศาสตร์ทั้งสองสายนี้ต่างอาศัยพลังจิตเป็นพื้นฐานพลังจิตจะเข้มแข็งมีอานุภาพกระทำให้สำเร็จมาจากการฝึกสมาธิประการเดียว จะมาพูดเรื่องไสยดำนับเป็นเรื่องน่ากลัวกระทำได้จริงเช่นการทำเสน่ห์ฝังรูปฝังรอยการปล่อยคุณไสยไปทำร้ายผู้อื่นบางคนเลี้ยงผีบังคับวิญญาณดุร้ายไปกระทำการต่างได้ ไสยดำหมายถึงการใช้เวทมนต์หรือคาถาในทางชั่วร้ายหรือเป็นอันตรายต่อผู้อื่นเป็นการใช้ความเชื่อในสิ่งที่เหนือธรรมชาติเช่นการใช้ผีหรือวิญญาณการสาปแช่งหรือการทำพิธีกรรมต่างๆเพื่อก่อให้เกิดผลร้ายต่อเป้าหมายที่ต้องการให้ได้รับความเสียหายเจ็บป่วยหรือมีอุปสรรคในชีวิต คำว่าไสยมาจากคำว่าไสยศาสตร์ซึ่งหมายถึงการเรียนรู้และใช้พลังหรือวิชาอันเร้นลับต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติในขณะที่ไสยดำเป็นการใช้ไสยศาสตร์ในทางลบหรือทางชั่วร้ายเพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือเพื่อทำร้ายผู้อื่น ตัวอย่างของไสยดำได้แก่การทำเสน่ห์เพื่อให้คนหลงรักอย่างไร้เหตุผลการสาปแช่งให้ศัตรูหรือคู่แข่งประสบความล้มเหลวหรือมีชีวิตที่ไม่ดีการใช้มนต์ดำเพื่อเรียกวิญญาณมาทำร้ายหรือปกป้องตนเองและการใช้สิ่งของอาถรรพ์เพื่อก่อให้เกิดความเสียหายแก่คนอื่น การใช้ไสยดำมักถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีและเป็นอันตรายทั้งต่อผู้ที่ถูกกระทำและต่อผู้ที่ทำเองเพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เป็นธรรมและขัดต่อหลักศีลธรรมในหลายวัฒนธรรมและศาสนานอกจากนี้การใช้ไสยดำยังสามารถนำไปสู่ผลกรรมที่ไม่ดีสำหรับผู้ที่กระทำในที่สุดตามความเชื่อทางพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องผีปอบ ผีปอบหมายถึงผีหรือวิญญาณในความเชื่อของไทยและลาวที่เชื่อกันว่าเข้าสิงอยู่ในร่างของคน โดยลักษณะของผีปอบคือการเป็นผีที่ชอบกินของสดๆดิบๆหรือของคาวเช่นเนื้อสัตว์เลือดตับไตและเครื่องในสัตว์นอกจากนี้ผีปอบยังถูกเชื่อว่าเป็นผีที่ชอบเข้าสิงในร่างของคนเพื่อกินเครื่องในของคนเป็นทำให้ผู้ที่ถูกผีปอบสิงมีอาการป่วยหรือเจ็บป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุ ตามแนวทางวิญญาณและเรื่องกรรมในพุทธศาสนาผีปอบอาจถูกตีความว่าเป็นผลของการกระทำที่ไม่ดีอกุศลกรรมของบุคคลที่ในอดีตชาติหรือชาตินี้ได้ทำบาปกรรมที่ร้ายแรงทำให้ต้องรับผลกรรมในลักษณะที่ไม่ดีการกลายเป็นผีปอบหรือการถูกผีปอบสิงในทัศนะของพุทธศาสนาอาจเกี่ยวข้องกับความเชื่อที่ว่าผู้ที่มีจิตใจโหดร้ายหรือกระทำบาปกรรมมากๆอาจเกิดเป็นวิญญาณเร่ร่อนหรือผีที่มีความหิวโหยอย่างไม่รู้จบสิ้น การตีความผีปอบตามหลักกรรม ผลของอกุศลกรรม การที่วิญญาณของบุคคลกลายเป็นผีปอบอาจถือว่าเป็นผลของการกระทำที่เป็นอกุศลกรรมในอดีตเช่นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการกระทำทารุณต่อผู้อื่นหรือการมีจิตใจที่โหดเหี้ยมและไม่ละอายต่อบาปกรรมกรมเหล่านี้ส่งผลให้วิญญาณต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถพ้นจากความหิวโหยได้แม้ในบางเรื่องเล่าผีปอบจะมีความสามารถในการทำร้ายผู้อื่นแต่ผีปอบเองก็อยู่ในสภาวะที่ไม่มีความสุขต้องทนทุกข์กับความอยากอย่างไม่รู้จบ การสะสมอกุศลกรรม ในบางมุมมองความเชื่อเรื่องผีปอบอาจสะท้อนถึงการสะสมอกุศลกรรมที่ต่อเนื่องเช่นคนที่สืบทอดการเป็นปอบจากครอบครัวหรือการที่คนในชุมชนเชื่อว่ามีคนเป็นปอบในหมู่บ้านอาจถูกมองว่าเป็นการสืบทอดอกุศลกรรมจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งเป็นการแสดงถึงความเชื่อในพุทธศาสนาที่ว่ากรรมสามารถถ่ายทอดและส่งผลได้ต่อคนรุ่นหลังหากมีการกระทำที่ไม่ดีและไม่ได้รับการชดเชยหรือปรับปรุงแก้ไข สภาพจิตใจและการปฏิบัติตน พุทธศาสนาสอนว่าการกระทำและสภาพจิตใจของบุคคลในชาตินี้มีผลต่อการเกิดใหม่และภพภูมิที่อยู่หากบุคคลมีจิตใจที่ยึดมั่นในความโลภโกรธหลงหรือละเมิดศีลธรรมอย่างต่อเนื่องการเกิดใหม่ในภพภูมิที่ต่ำกว่าเช่นการเป็นเปรตหรือผีปอบอาจเกิดขึ้นได้ซึ่งสะท้อนถึงสภาพจิตใจที่ตกต่ำและถูกควบคุมโดยความหิวโหยทางจิตใจและจิตวิญญาณ การให้ผลของกรรมทันตาในบางกรณีความเชื่อเรื่องผีปอบยังอาจถูกใช้เป็นการสอนเกี่ยวกับผล ของกรรมที่เกิดขึ้นทันทีหรือเร็วๆนี้ทำให้คนในสังคมตระหนักถึงการกระทำที่ไม่ดีว่าอาจส่งผลกระทบที่เห็นได้ชัดในปัจจุบันไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเช่นผู้ที่ทำร้ายผู้อื่นด้วยการพูดหรือกระทำในทางที่ไม่ดีอาจได้รับผลกรรมในรูปแบบของการถูกสังคมรังเกียจหรือได้รับผลกระทบที่ไม่ดีจากผู้อื่นในทันที ตามแนวทางพุทธศาสนาผีปอบสามารถถูกมองว่าเป็นผลของการกระทำที่ไม่ดีและจิตใจที่ถูกควบคุมด้วยความโลภโกรธหลงการเป็นผีปอบจึงเป็นสภาวะที่วิญญาณต้องทนทุกข์ทรมานและไม่สามารถพ้นจากวงจรของความทุกข์ได้จนกว่าจะได้รับผลกรรมที่เหมาะสมหรือได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์นั้น หลวงพ่อเมี้ยนพุทธศิริวัดโพกบเจาะอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาไล่ผีไล่คุณไสยสิ่งชั่วร้ายออกไปจากผู้ได้รับความทุกข์จากการถูกกระผีปอบเข้าสิงวิชาของท่านไม่ใช่ไสยคมแต่เป็นพุทธาคมซึ่งสำเร็จด้วยสัมมาสมาธิเป็นพลังจิตกรรมฐานเป็นไปเพื่อเปลื้องทุกข์แก่ชาวบ้านญาติโยมที่ได้รับความเดือดร้อนหมดหนทางที่จะแก้ไขแล้ว ครั้งหนึ่งมีพ่อค้าคนจีนถูกผีปอบเข้าสิงญาติพี่น้องจึงพากันมาอ้อนวอนขอให้หลวงพ่อเมตตาช่วยและเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าพ่อค้าคนจีนคนนั้นนอนสมทั้งวันโดยมิได้เจ็บไข้เรียกกินแต่ของสดคาว ดิบสุกที่มีเลือดอาบชโลมอยู่ซึ่งคนคนนี้ไม่เคยประพฤติมาก่อนร่างกายซูบซีดผอมลงทุกวันจนกลัวว่าสักวันหนึ่งคงตายแน่ หลวงพ่อรับฟังแล้วจึงถามไปว่าที่บ้านของพ่อค้าคนจีนนั้นเป็นร้านขายของอยู่ด้วยมิใช่หรือให้กลับไปดูไข่ที่ใส่กระจาดไว้ขายว่าเป็นอย่างไรลองทุบไข่ดูก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่าให้ฟัง ญาติจึงพากันกลับไปนำไข่ใบหนึ่งมาทุบดูปรากฏว่าเป็นไข่เน่าเสียอย่างไม่มีสาเหตุเมื่อทุบใบอื่นก็มีลักษณะอย่างเดียวกันปรากฏว่าเป็นไข่เน่าเสียทั้งกระจาด ญาติจึงกลับมากราบเรียนถวายหลายพ่อหลวงไข่เน่าหมดทั้งกระจาดหลวงพ่อจึงบอกอย่างอารมณ์ดีว่าปอบมันโกงเถ้าแก่เข้าให้แล้วล่ะโกงก็คือเข้าสิงเมื่อเป็นอย่างนี้หลวงพ่อจึงเดินทางไปบ้านพ่อค้าคนจีนนี้เมื่อหลวงพ่อไปถึงจึงสั่งให้หาไข่มาหนึ่งใบแล้วจึงให้บรรดาญาติจับตัวพ่อค้าคนจีนนอนราบกับพื้นปอบที่สิงร่างอยู่ก็แสดงอาการเกี้ยวกราดฮึดสู้เหมือนกัน หลวงพ่อเริ่มสำรวจตรวจดูว่าปอบแฝงร่างอยู่ตรงไหนถ้าอยู่ที่แขนก็เอาไข่วางดักไว้ที่ฝ่ามือถ้าอยู่ตรงเท้าก็วางดักไว้ที่ปลายเท้าถ้าอยู่ที่หน้าอกก็วางไว้ที่หน้าอกจากนั้นจึงใช้พลังอาคมขับไล่ให้วิญญาณร้ายเข้าไปในไข่ หลวงพ่อเมียนอธิบายว่าการใช้ไข่มาประกอบในการขับไล่ปอบหรือวิญญาณร้ายให้ออกจากร่างผู้ที่มันเข้าสิงเพราะวิญญาณขั้นต่ำพวกนี้มีแต่ความหิวโหยเป็นพื้นและชอบของสดของคาวการเอาไข่มาล่อจึงเท่ากับเอาของชอบมาล่อการขับไล่ก็ง่ายขึ้น และที่ต้องใช้ไข่ลมเพราะไข่ลมไม่มีตัวเกิดเมื่อวิญญาณปอบเข้ามาอยู่ในไข่จึงไม่ทำให้วิญญาณซ้อนวิญญาณหรือใช้วิญญาณหนึ่งฆ่าวิญญาณหนึ่งซึ่งจะเป็นการสร้างเวรผูกกรรมสืบต่อกันไปอีก เมื่อปอบเข้าไปอยู่ในไข่ซึ่งห่อหุ้มไว้ด้วยพลังอาคมมันก็ไปไหนอีกไม่ได้ประหนึ่งถูกคุมขังไว้ สำหรับพ่อค้าจีนรายนี้หลวงพ่อเมียนใช้ไข่หลายใบสกัดทางออกไว้ทุกจุดเรียกว่าไม่เปิดให้มีทางหนีได้แล้วท่านก็ใช้มีดหมอไล่อย่างใจเย็นระหว่างทำการขับไล่ปอบออกไปคนป่วยได้ร้องโอดโอยหวยหวนประหนึ่งได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสตลอดเวลาหลวงพ่อบอกปอบมันดื้อดึงไม่ยอมออกต้องใช้เวลายาวนานพอสมควรรกว่าคนป่วยจะเงียบเสียงและนอนหลับไปด้วยความอ่อนเพลียหลวงพ่อเมียนจึงนำไข่ทั้งหมดใส่ลงบาตรซึ่งใส่น้ำไว้แล้ว คนจีนจึงได้ก้มกราบหลวงพ่อด้วยความปิติ เขาเล่าว่าจำความอะไรไม่ได้เลยไม่รู้ตัวแม้แต่น้อยว่าได้ทำอะไรลงไปบ้าง มีความรู้สึกว่าได้ผล็อยหลับลงไปแล้วมารู้สึกตัวอีกครั้งหลังจากหลวงพ่อเมียนไล่ปอบออกไปแล้ว หลวงพ่อเมียนเมตตาเล่าให้ฟังอีกว่าวิธีการตรวจสอบว่าปอบเข้าไปอยู่ในไข่ด้วยวิธีให้มันแสดงอาการวิ่งวนในบาตรใส่น้ำแล้ว ยังมีอีกแล้ว น่าอัศจรรย์ก็คือในจำนวนไข่ทั้งหมดมีไข่ใบหนึ่งเคลื่อนไหววิ่งวนไปรอบบาตรเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตหลวงพ่อเมียนจึงหยิบไข่ใบนั้นขึ้นมา กล่าวว่าปอบมันหนีเข้าไปอยู่ในไข่ใบนั้นแล้วส่วนใบอื่นให้นำไปทิ้งเสีย ส่วนพ่อค้าคนจีนเมื่อลืมตาได้ตั้งสติขึ้นมาอีกครั้งมีอาการมึนงงสงสัยว่าทำไมมีคนมาอยู่เต็มบ้านไปหมดและยังมีหลวงพ่อเมียนมาอยู่ด้วยหลังจากญาติได้เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อค้าวิธีคือนำไข่ทั้งหมดไปต้มให้สุกถ้าไข่ใบไหนไม่สุกแสดงว่าปอบอยู่ในไข่ใบนั้นหากทุบไข่ให้แตกไข่ขาวไข่แดงจะเน่าเหม็นดำคล้ำมีกลิ่นเหมือนศพเน่าไม่มีผิด สำหรับไข่ที่มีปอบถูกขังไว้นำไปขังไว้ในสถานที่ซึ่งไม่มีการขุดและต้องฝังลึกเพื่อป้องกันไม่ให้ออกมาอาละวาดอีกจนกว่าวิญญาณปอบจะสิ้นเวรไปผุดไปเกิดตามยถากรรมของเขา หรือถ้าเป็นกรณีที่ผู้มีวิชาอาคมเลี้ยงปอบไว้ใช้งานการทำลายมิให้ปอบหลุดไปอาละวาดตามคำสั่งของผู้ใช้วิชากฤตยาคมบังคับควบคุมมันก็คือเวลามีการเผาศพให้เอาไข่ซึ่งขังปอบไว้ใส่ไปเผาด้วยอำนาจของปอบก็จะมอดไม่ไปเท่ากับปลดปล่อยวิญญาณให้เป็นอิสระไปผุดไปเกิดตามกรรมของตนต่อไป ในสมัยดั้งเดิมผู้มีวิชาอาคมกำจัดปอบหรือวิญญาณร้ายเข้าสิงจะเรียกปอบวิญญาณร้ายลงในกระบอกไม้ไผ่แล้วเอาไปเผาในเชิงตะกอนแต่สำหรับหลวงพ่อเมียนท่านว่าถ้าเอาไข่ล่อจะง่ายกว่าวิธีอื่น ทุกวันนี้คนในกรุงคนในเมืองซึ่งอยู่กับความเจริญในรูปวัตถุและวิทยาการสมัยใหม่ไม่เชื่อว่าผีปอบหรือวิญญาณดุร้ายมาเข้าสิงมาแอบแฝงในตัวคนเหตุที่ไม่เชื่อเพราะไม่เห็นไม่เคยมีประสบการณ์ แต่ในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลความเจริญยังอยู่กับธรรมชาติบริสุทธิ์มีภาวะหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นความเร้นลับเป็นภาวะเหลือเชื่อซึ่งไม่อาจพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ปัจจุบันแต่ในอนาคตการเบื้องหน้าภาวะเหลือเชื่อทั้งหลายอาจพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์อย่างกระจ่างแจ้งชัดเจนโดยไม่มีข้อสงสัยเคลือบแคลงอีกต่อไปก็ได้